ครับมาเจอกับวิ่แจยครั้งหนึ่งขณะนี้เนี่ยอยากจะเห็นได้ว่าเราก็พวดเต็มที่ในเรื่องคดีออนไลน์ทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามประชานัมันทุกทิศทุกมิติไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์เช็คของกองบัญชารไซเบอร์นะครับโดยท่านผู้บัญชาไซเบอร์ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆของเกอกชนรัฐบาลที่มีการตรวจสอบของเราก็ตาม ผมอยากจะให้ท่านนึกถึงเสมอว่าคุณบอกเป็นตำรวจใช่ไหมตำรวเป็นปลงองอใช่ไหมคุณวิดีโอคอเป็นตำรวจใช่ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าเชื่อถ้ามั่นใจว่าคุณเป็นปลาปลาไฟฟ้าตำรวจคุณวางสายก่อนแล้วโทรกลับไม่ติดครับใน, 700, นเจ็ดแสนวอเคลไดดีไม่มีเบอร์โทรศัพท์มิฉาชีพเลยเพราะมิฉาชีพใช้ระบบซิมบ็อกเขาโทรออย่างเดียวครับเวลาเราโทรเข้าไม่ได้นี่คือการเช็คง่ายๆ ตำรวจใช่ไหมโงพักนี้ผมวางสายเดี๋ยวผมโทรกลับปอบงงอวางสายเดี๋ยวผมโทรกลับถึงแม้จะเป็น091 081หรือ02ก็ตามอย่าไปเชื่อง่ายนิดเดียวโทรกลับไม่ติดนั่นคือระบบซิมบ็อกนั่นคือมิจฉาชีพนอกจากการใช้สาเบอร์เช็คแล้วตรงนี้ส่วนหนึ่งในการเช็คง่ายง่าย141ครับอย่าลืมครับ AOC สู้กันมา,ต,าตลอดในการให้ท่านแจ้งความระงับบัญชี นะครับและสะดวกที่นี่ one stop service AOC 1 4 4 1ขอบคุณครับ